สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ลิซ่าทำสถิติใหม่อีก ล่าสุดคลิปนี้มีผู้เข้าชม หนึ่งร้อย ล้านครั้งบน YouTube เมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันยี่สิบสาม วิดีโอฝึกเต้นเพลง Money ของลิซ่า มีผู้เข้าชมกว่า หนึ่งร้อย ล้านครั้งบน YouTube เรียบร้อยแล้ว หลังเผยแพร่เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา โดยใช้เวลาที่ยอดวิวสูงทะลุ หนึ่งร้อย ล้านภายในระยะเวลา หนึ่ง ปี สอง เดือน ในขณะเดียวกันเพลง Money ได้รับการปล่อยตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นเพลงฝั่ง B จากอัลบั้มเดี่ยวครั้งแรกของเธอชื่อลาลิซ่า ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ